ดีค่ะ พวกเราพิหารแดงบูธบูธ
พวกเราเป็นตัวแทนจากโรงเรียนพิหารแดงค่ะ
สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขตหนึ่ง
เราไปรู้จักตัวละครกันเลย
ต่อไปเราไปชมเรื่องย่อกันนะคะทุกคน ไปกันเลย
กล้าทำดีพิหารแดงไม่มีโกง เป็นเรื่องราวของไอและแนน เด็กหญิงชั้นป .หก ที่มักมองเรื่องเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่น พูดจาไม่ดีกับเพื่อนลอกการบ้านเพื่อนค่ะ
และเด็กชายอย่างโทนที่ชอบขโมยของเพื่อน โดยคิดว่า แค่นิดเดียวไม่เป็นไรหรอก
จนวันหนึ่งเขาได้ขโมยสิ่งที่เพื่อนรักมาก ไปโดยไม่ตั้งใจท่ามสายกะสายตาของปลาทูที่แอบมองอยู่
และไอซ์เด็กหญิงผู้ยึดมั่นในความซื่อสัตย์
เหตุการณ์พลิกผันเมื่อครูเจน ได้เล่าเรื่องความซื่อสัตย์ในชั้นเรียน
ทำให้อายแนนและพล ตัดสินใจกล้าเผชิญหน้าบอกครู
ยอมรับต่อหน้าทุกคนอย่างกล้าๆกลัวๆสุดท้ายพวกเขาได้รับการให้อภัย และได้รับแรงสนับสนุนจากเพื่อนเพื่อนและครู
พวกเขาเริ่มต้นพฤติกรรมใหม่ที่เปลี่ยนไป เช่นทำการบ้านเองและช่วยงานโรงเรียน
และแบ่งปันของใช้ให้เพื่อนๆ จึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจว่า
ความดีเริ่มต้นได้เสมอ
และความซื่อสัตย์ไม่ใช่เรื่องเล็ก
เฮ้
เอาสิ
แล้วพอพอพอในสกิลใช่ไหมสกิล
มันเหมือนเหมือนอายไปด้วยแหละเปิด
ฮักคอฮักคอไอเด็กฮักคอ
ไม่
ต้องบินให้สูง
พอแล้วจ้ะไม่เอาไม่